สวัสดีครับ ผมเชษฐ์เมืองพรตชมรมพระเครื่องพุทธคุณสยามเครื่องรางร้อยแปดที่นี่เรามีพระเครื่องเครื่องราง วัตถุมงคลสายเขมรและอื่นๆมากมาย พบกันได้ทางเพจกลุ่มและช่อง YouTube ผมได้ไลฟ์สดทุกวันเวลาดีๆสองทุ่มเป็นต้นไป ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมานะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่เมืองลพบุรีนะครับ ที่นี่เป็นใจกลางเมืองของเมืองลพบุรีนะครับ เป็นสถานที่ที่สำคัญนะครับ เรียกว่าเป็นเมืองเป็นเมืองหลวงเมืองหนึ่งก็ว่าได้นะครับ นี่คือในอาณาบริเวณของพระตำหนักพระนารายณ์ราชนิเวศน์นะครับ ที่นี่เป็นเป็นเมืองหลวงนะครับ เป็นเมืองหลวงแล้วก็ เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญเก่าแก่นะครับ ซึ่งอยู่ในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางนะครับ ก็เป็นตำหนักพระนารายณ์ราชนิเวศน์ วันนี้ผมเดินทางมาถึงช่วงประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว จะมี อะไรบ้างเราเข้าไปชมกันนะครับ ซึ่งที่นี่ผมมาเป็นครั้งที่สามละนะครับ ส่วนครั้งแรกเนี่ย เข้ามาแต่ว่ามาเย็นมากแล้ววันนั้นก็ไม่ได้ดูรายละเอียดเท่าไหร่นะครับ ครั้งที่สองมาก็ แค่ผ่านไม่ได้เข้านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับมาค่อนข้างใช้เวลา ดีพอสมควร น่าจะได้ดูเดินดูทั่วทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้ามาชมกันว่าในพระตำหนักพระนารายณ์ราชนิเวศน์เนี่ยมีอะไรสำคัญสำคัญบ้าง ติดตามมาชมนะครับ ทีนี้ก็คือซุ้มประตูนะครับทางเข้า ก็มาอยู่ส่วนด้านในแล้วนะครับ เป็นพระราชวัง พระราชสถานด้านในนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น พื้นที่โดยรอบนะครับร่มรื่น นะครับร่มรื่นมากเลย นะสถานที่โดยรอบ เราจะเดินเข้ามาจากประตูด้านนอกฝั่งนู้นนะครับ ประตูด้านนอกที่จะอยู่ติดถนนด้านนอกนะครับ แล้วก็จะเดินเข้ามาอีกสักประมาณ น่าจะร้อยร้อยเมตรร้อยเมตรสองร้อยเมตรนะครับ เข้ามาก็อยู่ในพระราช สถานด้านในแล้วนะครับ อ่าที่นี่ก็จะเป็น เรือนรับรองนะครับเนี่ยที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยอันนี้จะเป็นเรือนเรือนรับรองของ อ่าชาวต่างชาตินะครับ ที่อยู่ในยุคสมัยของสมเด็จพระนารายณ์นะครับ อ่านี่นะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปซุ้มประตูลอดซุ้มประตูนี้เข้าไปนะครับ ผ่านซุ้มประตูนี้เข้าไปแล้วก็ไปชม ไปชม สิ่ง โบราณสถานเก่าแก่รวมถึงพระพุทธรูป โบราณนะครับ ซึ่งอยู่ด้านใน อ่ะเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ อ่ะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ได้เข้ามาถึง พระราชวังด้านในแล้ว แต่เดี๋ยว เพื่อนะครับเพื่อความได้อรรถรสในการชมโบราณสถานเนี่ย เรา มาปั๊บเราไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะเดินเข้ามาในในชั้นในเลยนะครับเพื่อจะให้ให้ทราบและรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเมืองโบราณเนี่ยไม่ว่าจะที่แห่งไหนก็ตามแล้วก็ตามนะเพื่อนๆนะ เราจะต้อง เดินดูบริเวณโดยรอบซึ่งเราจะเห็น เห็นเขาเรียกภูมิทัศน์แล้วก็เห็นเรื่องราวต่างๆว่าอยู่อยู่อยู่เนี่ย การสร้าง บ้านสร้างเมืองนะครับ เกิดขึ้นยังไงมีอะไรบ้างมีเป็นส่วนสำคัญนะครับแล้วก็มี ความ โดดเด่นอะไรบ้างนะครับถ้าเราเดินดุ่มๆเข้ามาเราอยู่เข้ามา เข้ามาด้านในเลยเนี่ย นะครับเราก็จะไม่ได้อะไรนอกจากชมความงดงาม ธรรมดานะครับแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมโดยรอบก่อนให้รู้เรื่องราวว่ามีอะไรบ้างเกิดขึ้นบ้างในเมืองแห่งนี้นารายณ์ราชนิเวศน์นะครับ